ก็มีเนี่ย ก้อง
ไอ้ก็อยู่นี่แหละ
กัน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 อยู่นี่ไม่ดึงไม่ดึง
นักกันนักกันนักกันอยู่ไหนครับ
ไม่ดึงใบไม้ลูกแมวเอ๊ะพี่ก้องไม่เอา
อย่าไปดึงของเขาลูกอย่าไปดึงเขาได้ขาดหมด
ดึงไม่ดึงไม่เอา ไม่ดึงลูกแมว ไม่ดึงครับลูกแมว
เออพี่ก้องเข้าไปในต้นไม้แล้วครับ
ไม่เอาไม่ดึงไม่ดึง
พี่ก้องเข้าไปในต้นไม้แล้วครับ
ลูกแมว
โอ้ตัวอะไรเนี่ย ลูกได้อะไรไหมครับได้อะไรมาครับ
ไปไปไป ไป ที่กันอย่าง
ต้องอย่าไปจับ จะมดไตคือมดไต มดไตมดไต
มึงอยู่นี่
เขาเพิ่งอยู่ในร่มนู่นลูกอยู่ในร่มนู่น
<laughs> ลมไหน
เขาจะหลอกมันไปนู่นนู่นนู่นกากาอยู่นู่นกากาอยู่นู่นเห็นไหมเห็นกาไหม
ไหนแฉะเหรอ น่ะ เขาลดน้ำไปแล้วลูกแฉะ รอคุณแม่ด้วย ด้วยกัน ยืนด้วยกันก่อนสิครับเออทหารน้อยลูกแม่
จังเลย
เสียงอะไรลูก
จะรับปู
เสียงอะไรนะครับ
นะปู
เสียงนกร้อง เสียงนกร้องครับ
จากที่ตาร้อง
เสียงกิ้งก่าร้อง
กาอีการ้องเนี่ย
ดูตรงนี้พอแล้วลูก
ดูแค่ตรงนี้พอลูก
โอ้ยทหารน้อยสองตัว <laughs> กุมาร
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
จะดูจ้าจ้า
เออ
อะไรนะครับ
จะดูจ้าจ้า
อ๋อจะดูจระเข้โอ
เดี๋ยว้
เขามาจะดูจระเข้
สวัสดีครับ
จะจ้าไปไหน
จระเข้ว่ายน้ำอยู่ลูก อยู่ตรงนี้พอแล้วลูกเดี๋ยวจระเข้เข้ามา
จับผีเสื้อ
เสื้อ โอ้ลายผีเสื้อ โอ้ยทหารน้อยไล่ผีเสื้อ ได้ <laughs> เออทหารน้อยไล่ผีเสื้อ
จับผีเสื้อจับผีเสื้อ
โอ้ยวิ่งหนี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 
นู่นนู่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ไปนู่นแล้วลูก ตามไปเลย ตามไปเลย มานี่แล้วโอ้ยวินวินวินหยุดวินจุด
จับได้ไหมจับได้ไหมลูก จับได้ไหมลูกไปนู่นแล้วลูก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 หนัก
ก็มานี่แล้วลูกแล้วละ
ไป
แม่ตามไม่ทัน
ผีเสื้อผีเสื้ออยู่นู่นละ
แม่ตามไม่ทัน
เออบินเร็วมากไปนู่นแล้วลูก
ไปนี่แล้วลูกมาทางนี้แล้วลูก
ไปนู่นแล้ว
เดี๋ยวว่า
เออบินเร็วมากลูกตามไม่ทันละ
ยังไม่สน
ผีเสื้อบินเร็วมากเลย
เดี๋ยวว่า
ไปดูเดี๋ยวพ่อไปดู